สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายที่ฮักแพงสู่หมองสู่แจ พี่น้องชาวไทยชาวลาวพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่ ฮักแพงที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลิลลี่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ลิลลี่ ได้ไป งานบุญแจกข้าวอยู่ทางบ้านเหนือทางริมโขงบ้านเหนือเนาะค่ะ ก็ได้ผ่านไปทางริมโขงเนาะค่ะ สิพาชมวิวริมโขง เองงามๆฝั่งโขงงามๆเนาะค่ะมื้อนี้
หนีบกูเด้อ หนีบกูได้มึงอันนี้งัวได้อันนี้นะ เฮ้ยมันมาน้ำกันเด้อเฮ้ยงัวกับเป้โอ้ยตาหนา
ก้อยเฮ้ยก้อยก้อยก้อยอ้า
ผู้หนึ่งว่าม้าผู้หนึ่งว่างัวก็ผู้หนึ่งว่าแมว่
นี
ตาหาเคย อ๋ออยู่ในนี่ก็มีบ่นี่นะ
อืม
เออ
บ่เห็นจักเทื่อจะบ่เดียวนี่
อ๋อ
คนคนอยู่ในเมืองนี่เนาะ
นี่ไหนยอมรับ
ตื่นมาไปอยู่แต่ในเมืองนี่
ยอมรับแต่ภาพแต่พี่ม่านพุ่นล่ะ
ค่ะหึงโดนเติบเนาะค่ะที่ลิลลี่บ่ได้ พามาเบิ่งมาชมทางริมโขงเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ ถือโอกาส พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมนำเนาะค่ะ ก็ไปงานบุญแป๊บหนึ่งเด้อค่ะมื้อนี้ ไปโม่บุญโม่ศีลนำเพิ่นในงานบุญแจกข้าว ไปนิดนึงแล้วก็กลับเนาะค่ะ
ดอกทองอุไรงามงาม
ว่าสิซื้อยังซั่นได้ซื้อได้มันว่าคักอีหลีเลย
เอาบ่ไปจากไสอยู่เนาะอุ้ย
ตัดแต่งมันเนาะโอ้ยสีนี้ก็สวย นี่ไงแม่นบ่เฮ้ย
เออ
โอ้ยสีนี้ก็งามงามแม่ เออ เสียเดียวเลี้ยวเสียเดียวนี่บ่
พูดไปพูด
แม่นบ่
แม่น ไปพูด
แล้วแต่สมัย โอ้ยแล้วแต่สมัยเด้อโอ้ย
หัว
เออ แม่นนะว่ะ
ลองเงินอะไร
แม่นอยู่เออ
กรอบกรอบ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ คือกลับแล้วแท้คือกลับแล้วแท้
กลับแล้ว จะไปต่อ
จ้าจ้า แล้วตาสมัยแล้วตาสมัย
มื้อนี้มาแม่งกะไส้เด้อค่ะ
โชเฟอร์ก็ไม่ชำนาญเลยนะ
โชเฟอร์เคยขับแต่รถยนต์ เฮ็ดหัวหัวซักหัวขวบหัวซักหัวขวบอยู่ผู้สอนนี่
ค่ะในระหว่างทางไปกับสวนกับอ้ายกับชายเพิ่นเนาะค่ะ ก็เลยมีการ หยอกกันแซวกันอยู่บ้างเล็กน้อยเนาะค่ะ อ้ายชายเพิ่นกำลังกลับ แต่เฮาก็กำลังไปเนาะค่ะ
ไปไหนก็ถ่ายไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยสบายใจ
แม่นแล้วผู้สอนเนาะ
ค่ะพี่น้องป้องไปนี่เป็น เป็นเวลากลับ ค่ะก็ได้กลับเมื่อทางเก่าเนาะค่ะเก็บภาพ ริมโขงงามๆเมื่ออีกเนาะค่ะนี่คือขากลับเมื่อ
จอดนะอุ้ยคืองามแท้
อืม
มันตัวนี้ก็งาม คืองาม
ปะติม ดอกไม้นี่คอนี่ขวา
อันมันซ้ำได้
เขาซ้ำได้บ่นะ
โอ้บ่ได้ดอกอุ้ยยาว มาหาจะไปหาซื้อเอา
บ่ได้ยินเขาว่าซ้ำใส่ขวดเขาว่า
หวยว่า อืม
เขามีคนเว้าผ่านหูเฮาอยู่
โอ้
เลย
เออก็ยาก
อันนี้
ให้มันเป็นอันนั้นก่อนจะมาเอา เอาก็เอาในเกมันน่ะมันละลงพื้นทีเดียวตัว เออตัวนี้เก
เออ
งามันเกอยู่ดอก
เนาะ
โอ้มันน้อยๆบ่ได้หรอกอย่าไปหาของเพิ่น ไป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 
เอาเพิ่นบ่เอา
เออมันรู้สิจอดอยู่มึงยามไปทายเอา
พอชั่วโมงนะบ่พอวิ
ว้าแม่นแล้ว
บ่พอหาวินะ
เออไปไปไป ไปตายหอนเลยนะ
ค่ะนี่เป็นดอกทองอุไรริมโขงพอดีเนาะค่ะ เออ ดอกบานสะพรั่ง เออตุลมหนาวมาเนาะค่ะ ค่ะเพื่อนสนิทนี่ ก็บ่อยากให้ที่นี่ มาเก็บภาพเพิ่นก็รีบเนาะค่ะเพิ่นรีบ ทำเวลาเพราะเพิ่นต้องไปเข้างานตอนบ่ายเนาะค่ะ แต่ก็ทนรีบบ่ได้เนาะค่ะเพิ่นรีบ ยายลิลี่ เห็นดอกไม้บ่ได้เนาะค่ะ <laughs> ค่ะนี่ก็คือความสวยงามที่อยากเก็บเนาะค่ะ ดอกอุไรริมโขงเนาะค่ะมาต้อนมาฝาก ในมื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องป้องปายนี่ เอิ้นว่าสุดเขตแดนสยามก็ว่าได้เนาะค่ะ เป็นสุดเขตแดนสยามทางมุกดาหารเฮาเนาะค่ะ คือฝั่ง ตรงนั้นก็คือ ฝั่งสปป.ลาวเนาะค่ะ นี่คือฝั่งฝั่งไทยบ่แม่นฝั่งสปป.ไทยนะฝั่งไทยเนาะค่ะ
อืมขึ้นนักเสียน้อมานี่
ค่ะเมื่อสิบปีก่อนนั้นหม้องนี้ ก็ยังเป็นป่ารกเหืออยู่เนาะค่ะ ก็หลังจากนั้นมาเพิ่น ก็มี การ เฮ็ดเขื่อนริมโขงเนาะค่ะ นี่คือเป็นทางเหนือนี่ยังบ่ เป็นเขื่อนแบบสมบูรณ์เนาะค่ะก็ยังเป็นฝั่ง อื่นธรรมดาอยู่เนาะค่ะบ่คือทางใต้ ทางใต้ที่เป็นทางมานั่น เพิ่นก็เป็นเขื่อนริมโขงเรียบร้อยเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นการเอาบรรยากาศ ภาพริมโขงทางผ่านเนาะค่ะ คือทุกอย่างก็เป็น เป็นแนวมาต้อนมาฝากคือเก่าเนาะค่ะเพราะว่าสิเป็นมุมใดภาพใดเนาะค่ะ ลิลลี่ก็ จัดสรรมา ให้พี่ให้น้องเฮาชมตลอดตลอดเนาะค่ะ
ยังอันนี้อ่ะ
ทำอะไรคะจันโม
<laughs>
ฮะ
จนหน้าแดงหมดเลย
เอ้ ยคอยเบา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  เบาเบา เออ
อ๋อไม่แม่ไม่มี นี่เขามันหักเขาหัว
เออเจ้าของแม่เจ้าของแม่ มาบ่นี่
เออ
อ้าย ไปจักรยาน
มาบอกจักรยาน
ไป
ไว้แต่น้อย แล้วก็มีกระติบเขาได้ไปใส่
ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะขอบคุณทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะค่ะทุกความฮักแพงทุกความคิดฮอดคิดถึง ที่มีให้กับช่องลิลลี่คนผู้หายอยู่ เสมอเสมอเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณ จากใจเนาะค่ะขอบคุณที่ ฮักแพงแบ่งปัน ให้กันอยู่เสมอเสมอเนาะค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย